ในส่วนเทคนิคนะคะ ดัชนีเมื่อวันศุกร์ก็ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ EMA 75 วันนะคะ ซึ่งตรงกับแนวรับตามเส้น Speed Line 1/3 พอดีนะคะ เป็นแนวรับที่ประมาณ 1370 นะคะ แล้วก็พยายามทรงตัวนะคะ เราก็มองว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่หลุด 1370 เนี่ยนะคะ ยังสามารถลุ้นการ rebound กลับขึ้นไปได้นะคะ มองแนวต้านอยู่ที่ EMA 25 นะคะ ประมาณ 1,390 แล้วก็เต็มที่ 1,400 จุดนะคะดูแล้วเนี่ยน่าจะยังสามารถลุ้นขึ้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าหลุด 1370 ลงมาเนี่ยให้ถอยออกมาดูจังหวะอีกทีก่อนนะคะ เพราะว่ามองแนวรับถัดไปค่อนข้างลึกนะคะ ก็คือประมาณ 1,350 Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว AP นะคะ AP เนี่ยส่งสัญญาณฟื้นตัวในกราฟแท่งเทียนเป็น Morning Star นะคะ แล้วก็สัญญาณฟื้นตัวจากตัวของเครื่องมือ Modified Stochastic ขณะที่แรงซื้อก็เข้ามาค่อนข้างหนาแน่นนะคะแนวโน้มก็น่าจะเป็นการ rebound กลับไปยังแนวต้านประมาณ6บาท5บาท45 กับ5บาท60 นะคะ รับที่5บาท15 cut loss ที่ 5 บาท ถัดมาเป็น BCH นะคะ ตัวนี้เนี่ยวกตัวออกจากเส้นแนวรับ EMA 75 นะคะ ประมาณ6บาท80 นะคะ ขึ้นมาได้ 2 วันแล้วนะคะลักษณะของการฟื้นตัวเนี่ยเครื่องมือยังคงฟื้นตัวจากอย่างต่อเนื่องนะคะ Modified Stochastic เนี่ยเริ่มวกตัวออกมาจากเขต Oversold นะคะ แนวโน้มก็น่าจะเป็นการ rebound แนวต้านประมาณ7บาท35 รับที่6บาท95 แล้วก็ cut loss ที่6บาท85 สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น SVI นะคะ ตัวนี้เนี่ยฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดของวันนะคะ ที่อยู่ใต้เส้น EMA 200 นะคะ ขึ้นมาสามารถขึ้นมายืนปิดบวกได้นะคะ ด้วย volume ที่หนาแน่น แล้วก็แรงซื้อก็หนาแน่นเช่นเดียวกันนะคะ เครื่องมือระยะสั้นเนี่ยวกตัวออกจากเขต oversold ได้แล้วนะคะ แนวโน้มฟื้นตัว แนวรับจะอยู่ที่4บาท10 สตางค์ แนวต้านแรก4บาท30 ถัดไป4บาท44 แล้วก็ cut loss ที่4บาท4สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทค